สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Huawei Y6s นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Huawei Y6s เนี่ย มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย นี่นะคะตัวเก่า นี่นะคะ มันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ มันอ้าออกมาเลย ขนาดปกติมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ และทีเนี้ยแบตเตอรี่เนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อม เช่น หมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคส หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้คือแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องเลยนะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยมันจะเรียบ มันจะไม่ขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ บวมจนมันดันฝาหลังออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วก็สามารถใช้งานได้นะคะ ติดฝาหลังได้นะคะ เวลาชาร์จเนี่ยก็ชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะมาชาร์จให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ฝาหลังสามารถประกบได้เลย ไม่มีติดขัดอะไรนะคะ เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ